ก็เหมือนกันครับอย่างพวกนี้ครับมันก็จะมีทั้งที่ใช้ป้องกันกำจัดศัตรูพืชป้องกันกำจัดเชื้อราพวกนี้มันก็มีเหมือนกัน เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ ถามว่าเราต้องจัดให้สวยหรูขนาดนี้เลยเหรอ อันเนี้ย ใช่ครับมันสวยด้วยมันดีด้วยไม่มีเรื่องด้วยลุงเชื่อผม เพราะผมเคยไปตรวจแปลงครับ แล้วผมนำไปเก็บตัวอย่างข่า ป้าก็บอกลุงไปขุดข่าให้เจ้าหน้าที่ของโรงนี่ ลุงหาจอบไม่เจอ ใช่ เพราะจริงๆแล้วไอ้ที่เก็บจอบเนี่ย เวลาคุณป้าใช้เสร็จนะคุณป้าก็ต้องเอาจอบมาคล้องไว้ที่ต้นมะม่วงครับแต่วันนั้นนะป้าลืม โอ้ยแทบจะตีกันเลยนะ ลุงก็บอกว่าเนี่ยใช้จอบไม่เก็บเอาจอบไปไว้ไหนแล้วจะเอาจอบไปไหนคุณ ป้าก็บอกแกนั่นแหละชายทะเลาะกันไม่โอเคสะดวกเป็นไงครับเวลาการหยิบใช้การอะไรเนี่ยมันก็สะดวก แล้วอย่าทำเป็นค่ำไปนะเนี่ย ไอ้จอบพวกเนี้ย ไม่ใช่วันดีคืนดีเอาไปขุดอะไรน้ำเข้านา ไม่ได้นะ เนี่ยวันนี้ไปขุดน้ำเข้านาครับ พอกลับมาก็เอามาของไว้แล้วก็ไปถากหญ้าแปลงเกษตรอินทรีย์ได้ไหม เห็นไหมลุงจะบอกปนเปื้อนเลยปนเปื้อนนะเพราะว่าในแปลงนามีอะไรครับมีแต่เคมีทั้งนั้นน่ะ จะคิดว่า บางคนเกษตรกรค่ำ รถไถเนี่ยก่อนจะเข้าแปลงเกษตรอินทรีย์ต้องล้างก่อนนะ เห็นไหมรถเกี่ยวเนี่ยถ้าเกี่ยวแปลงทั่วไปมา ถ้าจะมาเกี่ยวข้าวแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ย ขอให้ล้างทำความสะอาดก่อน แต่บางคนไม่ล้างครับได้ไหมได้แต่ว่าไอ้ข้าวชุดแรกที่มันออกจากท่อมาเนี่ย เขาจะต้องแยกกระสอบไป เพราะว่ามันอาจจะมีข้าวที่เป็นเคมีปนเปื้อน นะ จากที่เป็นแค่ไม้แค่อะไรปุ๊บก็มีแค่นี้เองครับ ไม่ต้องไปขนาดนี้นะโต๊ะแต่เล่นได้ไม่เอานะ โต๊ะแต่เล่นไม่ไหวหรอกโอ้โหซื้อโต๊ะตวงก็จะขายผักปีนึงก็จะได้โต๊ะแต่เล่น อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าล้างทำความสะอาดเช็ดอะไรเนี่ยได้ง่ายแล้วก็โต๊ะไม้โต๊ะอะไรเนี่ยมันก็ไม่ผุไม่เสียหายก็ใช้ได้นานขึ้น นะทุกอย่างที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวในการใช้ผลผลิตเนี่ย ห้ามจริงๆนะห้ามเลยห้ามวางกับพื้น